ปล่อยใจที่หาย ให้มันตายช้าๆอยู่อย่างคนไร้ค่า
<coughs> สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลย วันนี้ก็อยู่กับรายการ BallY Tv นะฮะ วันนี้ก็จะมาอ่าขอกันมาแล้วนะครับ ขอกันมาเยอะมากตั้งแต่channel เก่าเลยนะ ขอบอกว่า เออพี่ยับพี่ยับขอโปรแกรมอัดวิดีโอหน่อยครับ พี่ยับพี่ยับใช้โปรแกรมอะไรอัดวิดีโอครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ผมก็ อืม ผมใช้หลายโปรแกรมมาก และโปรแกรมนี้คือแบบเหมือนมันจะดีมากเลยนะฮะ อ่ะ ผมแนะนำโปรแกรมนี้แล้วกัน เพราะว่ามันอัดแล้วไม่ lag นะฮะ อัด Minecraft ก็ไม่ lag นะครับ เปิดอะไรสุดหมดเลยไม่ lag นะฮะ แล้วก็เข้าไปอย่างนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาในตัวแอปเนี่ย มันจะให้เราเลือกโปรโปรแกรมที่เราจะอัดนะครับ มันไม่ใช่มีเกมแค่นี้นะฮะ สมมติมันยังไม่มีเกมที่คุณต้องการ คุณก็เข้าไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนเลยนะฮะ เลื่อนลงไปนะฮะ อันนี้ก็คือเกมทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะ คือของทั้งหมดที่คุณมีนะฮะ อ่า โอเค นะครับผม อ่ะ แล้วกดเพิ่มตรงนี้นะฮะ กด A A อะไรเนี่ย A D D นะฮะ A B B อ่ะ <laughs> นะครับ โอเค แล้วก็กดตั้งค่านะฮะ อืม อันนี้ก็จะเป็นความคมชัด ความคมชัดนะฮะ ผมแนะนำนะครับ อันสุดท้ายไปเลยนะฮะ แจ่มนะฮะ อืม แล้วก็ไหนวะ อันนี้ปรับเป็นสิบห้า แจ่ม อันนี้ สอง เอ็ม พอนะฮะ อันนี้อันแรกครับ เสียง บันทึกเสียง เปิดครับ หรือมึงจะไม่ให้มีเสียงมึงก็ปิดนะ อันนี้แสดง แสดงเจ้านี่นะ ผมแสดงไว้นะ ผมจะได้รู้ว่ามันอัดไปกี่นาทีแล้ว อืม อันนี้ก็คือนับถอยหลัง ผมนับสามวิเพื่อการเตรียมตัวครับ นอกนั้นผมไม่รู้แล้ว <laughs> เวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ โอเค แล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิป